มีคนดูถามว่าพี่ไม่ซีเรียสเหรอ stream ไม่มีคนดูคนดูน้อย
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
แล้วก็มีคนดูถามว่าทำไมไม่มีคนดูเลยทำไม
ได้ปืนแล้ว
ยอดวิวน้อยอะไรเงี้ย พี่ก็ ไม่รู้จะตอบยังไงแล้วคนดูแบบมีคนถามเยอะมากเลยอะพี่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคนดู เวลาพี่ stream พี่อาจจะอยากเล่นคนเดียวเงียบๆแต่พี่ก็อยาก stream เฉยๆอะไรเงี้ย พี่ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะแยะ ไม่ได้อยากเป็นคนดังอะไร โอ้แบบพี่ก็แค่คนธรรมดาอยากเล่นเกม stream ก็แบบเน็ตมันก็ขีดเนาะมัน ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรว่า ต้องมีคนดูเยอะมากอะไรเงี้ย มีคนมาคอมเมนต์ถามพี่ หลายครั้งมากเลย ทำไม ยอดวิวน้อยจัง ทำไมไม่มีคนดู พี่ไม่ซีเรียสหรอ คนดูน้อย พี่แบบถามพี่จนไม่รู้จะตอบยังไงแล้วพี่แบบ ปล่อยให้มันเป็นไปตามของมันเถอะ ไม่ได้อยากคาดหวังอะไรหรอก แค่ ชีวิตพี่มันก็เหนื่อยแล้วแค่เรื่องราวของชีวิตเรามันก็เหนื่อยแล้วอะแค่เราเล่นเกมแล้วก็อยากให้ใครเครียดเฉยๆอะ แล้วก็ ไม่อยากมาต้องมาซีเรียสอะไรทุกเรื่องอะมัน ชีวิตมันเหนื่อยแล้ว
ศัตรูแล้ว กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ไม่อยากซีเรียส อะไรที่มันไม่ควรจะซีเรียสอะ คลิปนี้พี่ก็มาสุ่มเล่นนะคะ พี่ก็มาสุ่มเล่น rank อะ master 3ดาว แล้ว มีคนดูว่าโอ้พี่ stream อีกอย่าง พี่ stream ก็แป๊บเดียวลงเดี๋ยวก็ stream ใหม่คือ พี่จนบอกว่า
พบศัตรูแล้ว
พี่ก็อายุไม่น้อยแล้วอ่ะ พี่อยากทำอะไรที่พี่สบายใจที่จะทำอ่ะ อยาก stream อยาก stream ก็ stream อยากลงก็ลง แบบ อยาก stream กี่ครั้งพี่ก็ stream แบบมันไม่มีเวลาตายตัว ว่าเราอยากจะทำตอนไหนหรือเราไม่อยากทำ ถ้าเรามีแรงทำตอนนี้อยากทำตอนนี้อยาก stream ตอนนี้อยากเล่นพี่ก็จะทำถ้าพี่ไม่อยากทำอะไรพี่ก็จะไม่ทำพี่ไม่ชอบให้ใครมาบังคับแล้วก็ไม่อยาก บังคับใครอะไรเงี้ยใครจะดูอ่ะใครจะดูก็ดูอ่ะมีคนดูเยอะพี่ก็ขอบคุณที่มาดูนะ อะไรเงี้ย
ไปที่คลังแสง
พี่ไม่อยากบังคับใคร ถ้าใครชอบก็ส่งของขวัญได้นะถ้าใครชอบก็ส่งของขวัญพี่ก็ขอบคุณมากๆเลยที่มาส่งของขวัญ ที่มาดู คนเหงาๆเล่นเกมอยู่คนเดียว เพราะว่าบางทีพี่ก็ไม่เปิดเลข แบบ เราอยากทำอะไร เราก็ทำที่เราสบายใจที่จะทำ
Triple kill.
ตอนนี้พี่ก็ยิงมาได้3คิวแล้วมัวแต่คุยอ่ะ ยิง MP40 รัวๆเลยเนี่ยพี่ก็ยิงไปอีกหนึ่งไอตัวนี้มาจากไหนโอ้โหตรงนี้ทำไมมันเยอะแยะจังเลยเนี่ย ไม่ให้พี่ตั้งตัวเนี่ย พี่ก็ยิงมา5คิวมัวแต่คุยได้5คิวแล้วเนี่ย <laughs> มัวแต่พูดได้5คิวแล้วตอนนี้ คลิปนี้ก็มาสุ่มเล่นเหมือนเดิม ตอนนี้พี่ก็ ดูเพื่อนนะคะว่าใครจะชุบพี่ เมื่อกี้พี่ยิง MP40 ไป ยิงไปยิงมาได้5คิวนะ มันก็มากันหลายตัวเกินไม่ให้กันได้ตั้งตัวเลย เลือดเหลือน้อยนิด พี่ก็ได้เกิดมาแล้วตอนนี้ พี่ก็ได้เกิดมาแล้ว พี่ก็จะหามุมลงก่อนว่าพี่จะลงตรงไหนมาเตะเหรียญอันดับแรกคือเป็นคนที่ถ้าลงใหม่ปุ๊บชอบไปหาที่เตะเหรียญก่อนเลยนะ เพราะกลัวไม่มีเหรียญไหม ตอนนี้พี่ก็ได้ M24 อีกแล้วโอ้ เล่นมาเลยเอ้ยตัวนี้มาจากไหนโอ้ยมันมาจากไหนเนี่ย โอ้ยพี่เกือบตุยอ่ะโอ้โหพี่เกือบตุยอ่ะ HP พี่เหลือ0อ่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวว่าไอ้ตัวนี้มาอีกแล้วอะไรวะ มันพากันมาเดิมๆอย่างไง อ๋อ โน่นมาอีกแล้วชุบกันมาแน่นอนเลย อย่าบอกนะอีกตัวที่พี่ยิงล้มไว้ที่ท่าเรือ ไม่รู้ว่าใช่คนเดิมไหมไม่รู้ ตอนนี้พี่ก็ได้มา6คิวนะคะโอ้ ตาย <laughs> ได้มา6คิวแล้ว ส่วนใหญ่จะได้ถือแต่ M24 เล่นจนติดท็อปประเทศแล้ว M24 อ่ะไม่อยากเล่นมัน damage มันน้อยอ่ะ แต่มันก็เจอแต่ปืนเนี่ย แล้วมันยิงเข้ามือกว่าปืนไหนด้วยนะ M24 อ่ะ ไม่อยากเล่นแต่มันเล่นจนมันยิงเข้ามือกว่า มันเล่นง่ายกว่า ปืนอื่น แต่ว่า damage มันน้อยข้อเสียมันเนี่ย damage น้อย ตอนนี้พี่ก็ ขึ้นมาตรงนี้เอา MP40 ยิงอีกแล้ว ได้คิวเพราะ MP40 มาหลายคิวแล้วเนี่ย พี่ก็ warp มาตรงนี้มาตั้งหลักก่อนนะคะพันยาก่อน ว่าบนบ้านนี้มันจะต้องมีตัวแน่ๆเนี่ย นี่มันยิงอยู่ข้างบน พี่จะไปยิงมันนะโอ้ ตั้งไอ้วอนี่ MP40 ทั้งเกมแล้วมั้งตานี้นะรัวๆได้ 8 คิวแล้ว
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
โอ้ MP40 นะคะพี่จะไปตู้เนี่ยพี่จะไปชุบเพื่อน พี่ก็ไปชุบมาได้2คนนะตอนนี้คนเยอะมากเลยพี่ยิงล้มไป1ตัวแล้วพี่ก็โดนใครไม่รู้เอา MP5 ยิงตุยเลยค่ะตอนนี้แล้วพี่ก็ตุยอยู่แล้ว ชุบเพื่อนมาได้2คน เพื่อนก็ลงไปค่ะ หัวชมพูเอาลงมายังไม่ทันได้ตั้งหลักตุยนะคะตอนนี้แล้วก็เหลือคนหนึ่งเอา
อยากได้เงินซื้อไอเทม
ไม่รู้เขาจะทำอะไรค่ะ เหลือ1คนแล้วค่ะเนี่ย อีรึมฮาอะไรเนี่ยอ่านภาษาเกาหลีค่ะ อีรึม โว ไม่ใช่ฮานี่หว่ามันฮาหรือ อีรึมว่าอะไรวะ ลืมแล้วภาษาเกาหลี ตอนนี้ก็เหลือหนึ่งคนนะคะ โอ้โหมีระเบิดเปียงมาแล้วคนคอยดูนะคนดูไม่รู้เขายืนทำอะไร <laughs> ตุย